เอาละครับ มาอ่านข้อที่ 3 นะครับ John's father has an older brother named Richard. Richard has a son named Charlie. Charlie is John's A. Brother, B. Cousin, C. Uncle, D. Stepbrother.
ขอดูพระโขนงพิทยาลัยครับเลือกข้อไหน C ศรีบุญญานนท์ครับยังมองจออยู่เลยเขียนคำตอบหรือยัง
เขียนแล้วค่ะ
เขียนแล้วครับ B แต่หน้าตาก็ยังดูไม่ค่อยมั่นใจนะหัวเบอไงไม่รู้นะฮะ
กลัว
เลือกมาแล้วไม่ตรงกันนะอาจารย์ดำครับเชิญครับ
คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ B
B ครับศรีบุญญานนท์100คะแนน ยังไงฮะยังไงฮะ ตกลงยังไง
เดี๋ยวเรามาแปลนะครับทีละส่วนนะครับ
ครับ
John's father พ่อของจอห์นมีพี่ชายที่ชื่อว่า Richard นะครับแสดงว่าพี่ชายของพ่อคุณก็ต้องเป็น uncle ใช่ไหมครับ เป็นลุงนะครับ หรือเป็นน้าเป็นอา แต่ตรงนี้ก็ พี่ก็ต้องเป็นลุงนะครับ Richard ลุงนะครับของเรามีลูกชาย has a son named Charlie ดังนั้นถ้า ลุงนั้นมีลูกชายก็ต้องเป็นลูกพี่ลูกน้องของเราใช่ไหมครับ ซึ่งลูกพี่ลูกน้องก็คือ cousin นะครับ ไม่ใช่ uncle นั่นคือลุง แต่ที่น่าสนใจเกี่ยวกับภาษาอังกฤษก็คือ uncle แปลว่าน้าหรืออาก็ได้นะครับ เช่นเดียวกับคำว่า aunt หรือ aunt ก็เป็นน้าเป็นอาได้ หรือเป็นป้าก็ได้ เป็นพี่หรือน้องสาวของพ่อหรือแม่ ทีนี้ brother แน่นอนพี่ชายหรือน้องชายนะครับแล้ว step brother ก็จะแปลว่าพ่อแม่หย่ากันแล้ว แล้วก็ไปแต่งงานใหม่ แล้วก็มีลูกติดมานะครับลูกติดมาก็เป็น step brother นะครับ
ครับ